สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครู tena เช่นเคยนะคะ วันนี้มาไลฟ์นะคะในหัวข้อ หนึ่ง เคล็ดลับ หนึ่ง ความลับเลย ที่จะทำให้ผลบุญของคุณส่งผลไวขึ้น ส่งผลไวขึ้นในสิ่งที่คุณปรารถนา อ่าวันนี้จะว่าด้วยเรื่องนี้นะคะ บางคนเนี่ยชอบนั่งสมาธิ อยู่แล้ว ชอบให้ทาน อ่าชอบให้ทานใช่ไหมคะสิ่งนี้เป็นสิ่งดีนะต้องมีเขาเรียกว่าคุณต้องมีบุญน่ะ ทานศีลภาวนาคุณต้องมีอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้มันผลบุญมันส่งไวขึ้น อ่าวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องนี้นะคะคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ เคล็ดลับเลยนะคะ คุณต้องเข้าใจ law of vibration กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน กฎนี้เป็นกฎที่อธิบายกฎแห่งกรรมชัดที่สุด จักรวาลขานรับความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกอย่างไรคุณจะได้อย่างนั้น เขามีหน้าที่ขานรับความรู้สึก ถ้าคุณเป็นคนชอบหมั่นทำบุญอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมบุญยังไม่ส่งผลฉันสักที อาจจะคิดแบบนี้เนาะ คุณทำบุญก็จริงนะ แต่แต่ ว่างจากการทำบุญเนี่ย ความคิดมันเป็นลบ อารมณ์มันเป็นลบ ยังมีความโกรธ ความหงุดหงิด กลบนด่า อันนี้นะคะ พลังงานนี้ที่คุณส่งออกไปเป็นลบไงสิ่งที่ได้กลับมาคือลบ เขาเรียกว่าเวลาคุณอารมณ์อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอกุศลมันแทรกอยู่ บุญมันเข้าไม่ได้ คุณจะให้บุญส่งผลได้ดี บุญต้องต้องอารมณ์ดีอะ เวลาคุณทำบุญใช่ไหมออกนอกจากจะนอกเหนือจากการนั่งสมาธิรักษาศีลให้ทานใช่ไหมคุณต้องส่งอารมณ์ดีอะ เพื่อให้บุญอะส่งผลโฟลว์หล่อเลี้ยงอะ บุญถึงจะส่งผลได้ เวลาคุณอารมณ์เสียปุ๊บ ตอนเช้าคุณใส่บาตรสมมติว่าตอนเช้าใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิสมมติ เสร็จปุ๊บ อารมณ์ดี โฟลว์มันก็ไหลลื่น frequency ขึ้นสูง แต่ออกมาจากนั้น อารมณ์เสียบุญนั้นจะถูกพักไว้ มารจะเข้ามาแทรกแทน ภาษาพระเรียกว่ามารได้ช่อง หรือพลังงานลบแทรก กุศลกับอกุศล ภาษาพระเรียกว่ากุศลกับอกุศล ถ้าภาษาทางพลังงานเรียกว่าบวกกับลบ แต่มันคืออันเดียวกัน เขาใช้คำพูดคนละแบบเฉยๆ แต่มันคืออันเดียวกัน แล้วมันเข้าได้ทีละพลังงาน ถ้าถ้าบวกเข้าลบจะเข้าไม่ได้ ถ้าลบเข้าบวกจะเข้าไม่ได้ บุญมีเยอะเลยค่ะ แต่กรรมมันบังไว้ไง ทำบุญนะ แต่ว่าชอบหงุดหงิด ชอบขี้โกรธ ชอบโมโห บุญส่งผลไม่ได้ บุญส่งผลไม่ได้ค่ะ นี่คือคำตอบว่า เฮ้ย ไม่น่าล่ะบุญไม่ส่งผล ส่งผลช้า มันส่งไม่ได้ เพราะอกุศลแทรกอยู่ ลบมันเข้าอยู่ บวกมันเข้าไม่ได้ ถ้าคุณอยากให้บุญส่งผลไวนะ คุณต้องส่งอารมณ์ดี หรืออารมณ์ดีรู้สึกดี รู้สึกคิดบวกคิดดี ความคิดดีความรู้สึกจะดี แล้วมันจะ flow flow ไหลลื่น แบบนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีความสุข สมมติว่าทำงานแล้วไม่มีความสุขใช่ไหม มันก็อยู่ในพื้นที่ที่แบบแห้งแล้ง กันดาร ไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะ แล้วพืชนั้นจะเติบโตได้ยาก คุณจะไร้พลัง แต่ถ้าคุณอยู่ในที่ที่มีความสุข สภาพแวดล้อมดี โฟลว์ มันเหมือนดินดี น้ำดี คุณจะเติบโตได้ดี เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบแล้วคุณจะเห็นภาพนะ ว่ามีผลมาก ความรู้สึกคือทุกสิ่ง ต่อให้คุณทำงานเยอะเลยนะ แต่ผลลัพธ์มันจะได้ตามความรู้สึก ผลลัพธ์ได้ตามความรู้สึก ทำงานหนักๆ แต่ข้างในมันมันดาวอ่ะ มันไม่ มันเป็นเขาเรียกว่า vibration มันต่ำ frequency มันต่ำ เราจะได้ตาม frequency เห็นไหม ทำบุญเยอะเลย แต่ค่าความถี่ ค่าความถี่ต่ำอ่ะ ออกจากการทำบุญใช่ไหม เช่นตอนเช้าทำบุญ มาอยู่โลกภายนอก มีแต่ความเครียดความกังวลใช่ไหม แล้วค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่อยู่กับความเครียดมากกว่า มากกว่าความรู้สึกดี เราจะได้ตามค่าเฉลี่ยค่าความถี่ที่มันต่ำมากกว่า นี่แหละค่ะ บุญมีแต่กรรมบังเคยได้ยินไหมคะ นั่นแหละค่ะแบบนั้นเลย ถ้าคุณอยากให้บุญส่งผลได้ง่าย สิ่งที่คุณปรารถนามาไว สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้เลย คีย์สำคัญ คือความรู้สึกดี คือความรู้สึกดี ทรงอารมณ์ดี อารมณ์ดีมีอะไรบ้าง เบาโปร่งโล่งสบาย มีความสุข สนุกสนานร่าเริงเบิกบานสำราญใจปล่อยวางว่างเปล่าเป็นอิสระต่อทุกสิ่ง สุขสว่างไสวไร้กังวล กตัญญูรู้คุณเป็นความรู้สึกดี นะ คือรวมๆแล้วคือรู้สึกดี รวมๆแล้วที่ไล่มาคือรู้สึกดี หรือหลวงหลวงหลวงตาจะสอนว่าทรงอารมณ์ดี เห็นไหม พระท่านก็สอนนะ เวลาเวลาเราอารมณ์ดีอ่ะ บุญจะไหลเข้ายังกระสายน้ำ แต่ถ้าอารมณ์เสียเมื่อไหร่บุญจะถูกพักไว้มารจะเข้ามาแทรกแทน ภาษาพระเรียกว่ามารได้ช่องอย่าให้มารได้ช่องนะ หงุดหงิดก็คือมันได้ช่องละ กังวลนิดๆก็คือมันได้ช่อง มันเป็นลบหมดนะ กลัวกังวลหงุดหงิดอย่างเงี้ย ลังเลสงสัยวิตกวิจัยวิจารณ์เป็นพลังงานลบมาเลย มันต้องเป็นพลังงานที่ flow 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 like a river flow ไหลเหมือนสายน้ำอะเบาสบาย เบามันไม่หนักอะค่ะพูดง่ายๆถ้าความรู้สึกหนักๆคือมันจะ frequency ต่ำแต่ถ้าความรู้สึกเบาสบาย frequency สูง เหมือนคนที่เขาทำงานแล้วทำด้วยความรักอะทำด้วยความรักคนสำเร็จทุกคนจะทำงานด้วยความรัก ความสุขความสนุกอยู่ข้างในมันกับการลงมือทำสิ่งนั้นอะ vibration เขาสูง frequency เขาสูง ยิ่งทำงานแบบกับทีมเวิร์กนะ ทีมทำงานที่คุณภาพอะ มันมีผลมากนะคนรอบข้างเราเนี่ย มีผลเป็นอย่างมากแล้วแบบพลังงานมันจะขึ้นมันจะ flow flow แบบนั้นเลย ยกตัวอย่างนะ คุยหน้ามันจะมีผู้รับเหมาก่อนหน้านี้มาทำงานให้แบบ ไม่ค่อยได้คุณภาพกับอีกคนหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งคุณภาพ มัน flow มากเลยอะ ทำงานเนียบสะอาดเรียบร้อย มัน flow flow แต่อีกคนนึงมาทำงานให้มันรู้สึกหนักอกหนักใจอะ ทำงานแล้วโอ้โหอะไรเละเทะแบบเนี้ยเห็นไหมมีผลไหมคนรอบข้างมีผลเป็นอย่างมาก นั่นแหละมีผลจริงๆทุกคนดังนั้นอะความรู้สึกเนี่ยสำคัญมาก ความรู้สึกคือทุกสิ่ง feeling in the secret ตอนเช้าสวดมนต์นั่งสมาธิ ให้ทาน แต่ระหว่างวันขุ่นมัวแบบเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะทั้งวันขุ่นมัวเราจะได้ตามค่าความถี่ที่แบบขุ่นมัวจำนวนมาก ดังนั้นเราต้องฝึกอารมณ์ดี ให้ได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้พูดง่ายๆ เท่าที่จะมากได้หรืออยู่ตลอดเวลาได้ยิ่งดี ทำไมให้คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงแต่สิ่งที่เราชอบ เวลาคุณคิดถึงสิ่งที่คุณชอบคุณจะอารมณ์ดี คิดถึงคนที่ชอบ เหตุการณ์ที่ชอบ บ้านที่ชอบรถที่ชอบดูสิ่งที่ชอบคุณจะอารมณ์ดีแต่ถ้าคุณไปดูอะไรที่แบบเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเรื่องนี้ดูเครียดๆแต่ว่ามันบางอย่างมันเป็นเรื่องราวที่เฮ้ยน่าสนใจอะ แล้วมันเป็นข่าวลบๆใช่ไหม ไปตามตามตามแล้วดูแล้วเครียดตามไวเบชั่นตกแล้ว เพราะว่าเราเรารู้สึกแบบไหนใช่ไหมคะจิตใต้สำนึกมันกินความรู้สึกอะมันบันทึกเป็นความรู้สึกส่งออกไปยังจิตเหนือสำนึกจิตเหนือสำนึกมีหน้าที่ขานรับความรู้สึกขานรับแรงสั่นสะเทือนของเรา มันเป็นแบบนั้นทำไมมันทำทานแต่ทำไม บุญยังไม่ส่งผลบางคนอาจจะสงสัยเนาะ เพราะไวเบชั่นไง ไวเบชั่นออกจากการทำทานเนี่ยไวเบชั่นระหว่างวันเนี่ยสำคัญมากมันอยู่ frequency ที่ต่ำไง แล้วส่งออกไปเนี่ยบ่อยที่สุดไง จักรวาลขานรับความรู้สึกนี่คือความลับที่คนทั่วไปแทบจะไม่รู้อะ ไม่รู้เลยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะ ถ้าคุณมาฟังแล้วไปสังเกตเองคุณจะรู้ว่า มันจริง ถึงบอกว่า law of vibration เป็นกฎที่อธิบายกฎแห่งกรรม ชัดที่สุด คือน่าศึกษาแบบ ฟังธรรมะยังไม่ยังไม่เก็ตนะ เพราะบางทีมันเป็นอะไรที่ลึกนิดนึงเนาะ แต่ศึกษากฎเหล่านี้มันทำให้เราแบบคลิกกับกฎเหล่านั้นอะคลิกกับคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนเข้าใจง่าย อ๋อมันเรื่องเดียวกันแต่ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจบางทีมันเป็นภาษาบาลีบ้างมันเป็นคำที่เรายังไม่เข้าใจอะ คำยากๆบางที แต่พออันเนี้ยอ๋อเข้าใจเหมือนกฎอิทัปปัจจยตาเข้าใจยากมาก แต่ในนั้นมันคือการกล่าว the law cause and effect ไว้ด้วย กฎแห่งเหตุและผลสร้างเหตุแบบนี้คุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ถ้าใครเคยศึกษาเนาะ อ่าแบบนั้นเลยนะคะแต่มันเป็นภาษาบาลีไงบางทีมันเข้าใจยาก แต่ law of vibration ก่อนที่เกิดการสร้างการดึงดูดสิ่งต่างๆมาปรากฏตรงหน้าเนี่ย กฎพ่อกฎแม่ของเขาคือกฎแรงสั่นสะเทือน คุณต้องปล่อยแรงสั่นสะเทือนออกไปก่อนความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วมันจะเกิดการดึงดูดการสร้าง สิ่งต่างๆมาปรากฏตรงหน้า จักรวาลนี้มีหน้าที่จ่ายประสบการณ์ คล้ายๆกับแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไป เขาจะจ่ายเป็นประสบการณ์ให้เราได้รู้สึก ตามที่เราส่งออกไปอะเรารู้สึกยังรู้สึกดีอ๋อเธอส่งเธออยากได้ประสบการณ์รู้สึกดีเนาะส่งมาให้ เธอแล้วพอรู้สึกไม่ดีอ่ะเธออยากเธออยากอยากได้ประสบการณ์รู้สึกดีเนาะ ก็จะได้แบบนั้นเขาจะสร้างประสบการณ์คล้ายๆกับความรู้สึกที่เราส่งไป หรือเรียกว่าเขามีหน้าที่ส่งส่งประสบการณ์ที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์กรรมของเราอะพูดง่ายๆ ที่เราบันทึกเข้าไปแล้วส่งส่งออกไปยังจิตเหนือสำนึก เมล็ดพันธุ์กรรมมันถูกบันทึกไว้ในจิตของเราแล้วก็จิตเหนือสำนึก ด้วย แล้วจิตเหนือสำนึกมีหน้าที่จ่าย จ่ายออกมาเขาจะเขาจะมีชุดข้อมูลทั้งหมดผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์วัตถุ ไอเดียต่างๆผู้คนสิ่งของต่างๆนำจ่าย อ่าอยู่ที่เราจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปไหน หรืออย่างหนึ่งว่าจะเราจะ ปล่อยเมล็ดพันธุ์กรรมแบบไหนเราจะหย่อนเมล็ดพันธุ์กรรมแบบไหนพูดง่ายๆแล้วเวลาเราเราทำแหละแต่มันเป็นช่วงสั้นๆเช่นชอบทำทานแต่ว่าชอบคิดลบ อารมณ์ลบทั้งวันเราจะได้ค่าเฉลี่ยที่มันจำนวนมากคือความคิดลบอารมณ์ลบ หรือแม้กระทั่งเสพข่าวสิ่งลบๆถ้าอะไรที่มันเป็นลบๆนะ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผลบุญอะส่งผลได้ดี เขาเรียกว่าบรรลุ ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ง่ายคือคิดดีรู้สึกดีพูดดีทำดี ทรงอารมณ์ดีให้ได้ตลอดเวลาหรือจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทิ้งความรู้สึกลบๆอ่ะให้บ่อยความคิดลบๆทิ้งให้ไวทิ้งให้บ่อย การที่ทิ้งได้บ่อยคือต้องมีสติรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนี่คือช่วยได้เยอะมากสติคือที่หนึ่ง สติคือพระเจ้าอ่ะ สนิสติรู้เนื้อรู้ตัวนั่นเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับเนาะ แต่เราก็ต้องทำให้ครบนะคะ จะดีที่สุด คือมันต้องทำครบละ ทานศีลภาวนา ภาวนาคือบุญระดับหนึ่ง รักษาศีลคือรักษาใจให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทานทำทุกวัน ตามกำลังของเรา ไม่ต้องมาก เอาที่ไม่เดือดร้อนตัวเอง แต่สม่ำเสมอ เล็กๆน้อยๆสม่ำเสมอเท่ากับมหาศาล อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆนะ เวลาคุณทำบุญแค่นี้แต่คุณรู้สึกเยอะได้นะ รู้สึกเยอะ คุณน่าเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขา รอรอใส่บาตรพระธุดงค์ เขาไม่ได้ทำบุญเยอะนะ ยี่สิบบาท แล้วก็กับข้าวกับปลาอะไรของเขาน่ะ แต่ว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะ มันรู้สึกดีอะค่ะ น้ำตาลื้นน้ำตาไหลอะ เนี่ย น้ำตาลื้นน้ำตาไหล ความรู้สึกมันลึก มันกินลึกอะค่ะ กับความรู้สึกที่แบบเฉยๆ ก็ได้นะ แต่มันสู้แบบความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ เราฝึกจำแบบ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งสอนว่า ท่านจะปั้นอารมณ์ก่อน ก่อนที่ทำบุญ เพราะว่าทำบุญเป็นล้าน เป็นเรื่องปกติไง พอเป็นเรื่องปกติปุ๊บ อารมณ์มันแบบ อารมณ์มันแบบ มันไม่พีคอะ ปั้นอารมณ์ก่อน ปั้นอารมณ์จนแบบ ปิติสุข ปั้นอารมณ์จนปิติสุข ก่อนที่จะทำบุญเลย เพราะว่าทำบุญเป็นล้านจนชิน อืม แบบนั้นเลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะทำบุญแค่นี้ แต่ความรู้สึกมันเยอะมาก คุณจะได้เยอะ คือเคล็ดลับนะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับจำนวนเงิน เกี่ยวกับความรู้สึก จักรวาลแยกไม่ออก หนึ่งบาท หนึ่งบาทน้อย หนึ่งล้านมาก จักรวาลไม่รู้เรื่อง มันเป็นสมมุติของโลก มันรู้เป็นสมมุติ แต่จักรวาลวัดที่ความรู้สึก อ่า เพราะจักรวาลขานรับความรู้สึก จักรวาลแยกไม่ออก หนึ่งบาท มาก หนึ่งล้านมาก เขาแยกไม่ออก เขาไม่รู้เรื่อง เขาจับที่ความรู้สึกล้วนๆ ก็บอกแล้วไง ท่อต่อตรงกับจักรวาลคือความรู้สึก จักรวาลขานรับความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณอะคือทุกสิ่ง สิ่งที่แพงที่สุดคือความรู้สึก คือ vibration ของคุณ เขาจะห่วงมาก เศรษฐีทุกคนที่รู้เรื่องนี้ รู้วิชาจิตวิญญาณ คนที่รวยเร็วรวยไวเขารู้ความลับนี้ เขาจะห่วง เขาจะเลือกคบคน เลือกสถานที่ เลือกทุกอย่างเลย เพราะเหตุผลนี้ แต่ก่อนคุยหน้าไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้โคตรเก็ตเลยอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมเขาต้องเลือกคบคน เลือกสถานที่ เลือกทุกอย่าง เลือกแต่สิ่งดีๆ เพราะมัน เพราะมันเกี่ยวกับ vibration Vibration คือทุกสิ่ง Feeling is the secret นอกจากจะ หมั่นทำบุญให้ทานแล้ว ต้องทรงอารมณ์ดี ดูแลอารมณ์ให้ดี รู้สึกดี รู้สึกดี รู้สึกมั่งคั่ง รู้สึกโชคดี รู้สึกมีความสุข รู้สึกเบา รู้สึกสบาย โดยเฉพาะขึ้นเบานะ คุณน่าชอบมาก สุขสงบในใจ คืนนี้สุขสงบในใจ ขึ้นเบาๆอ่ะ นึกคิดจินตนาการอะไรเป็นจริงได้ง่ายมาก จริงๆ เวลาขึ้นเบาๆแล้วจินตนาการเอาใจไปแตะเบาๆแล้วปล่อยวาง ต้องปล่อยวางด้วยนะ กระบวนการสุดท้ายคือปล่อยวาง ให้จักรวาลทำงานให้ฉันวางใจในจักรวาล คุณต้องฝึกทำอะค่ะ คุณจะดึงดูด คุณจะ manifest อะไร คุณต้องฝึกทำ ฝึกจินตนาการ ฝึกพูด การตั้งจิตมันคล้ายๆกับความหวังนะ วันนี้คุณน่าจะให้คีย์นี้ไป ตั้งจิตกับหวังอะมันใกล้กันมาก หวังหวังหวังฉันต้องได้ ฉันต้องได้ มันเป็นหวัง มันจะบีบคั้น แต่ตั้งจิตปึ้งออกไปแล้ว คีย์คือปล่อยวางด้วย เหมือนคุณน่าคุณน่าตั้งใจจะไปที่ใดที่หนึ่ง เห็นภาพนำไปก่อน อยากได้ไปไหน เห็นล่วงหน้า แล้วปล่อยวาง วางใจในจักรวาล มันจะเป็นไปตามภาพ ต้องปล่อยวางด้วยนะ คีย์คือต้องปล่อยวาง ถ้าไม่ปล่อยวาง จะได้ไหมว่าฉันต้องได้ ฉันต้องได้ มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้ คุณต้องฝึก ฝึกแล้วแบบ มันจะ คือเหมือนคุณฝึกอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะเก่งขึ้นน่ะ เหมือน ฝึกกีฬา ซ้อมกีฬาอะไรบางอย่าง คุณจะเก่งขึ้น คุณต้องฝึกทำซ้ำ ทำซ้ำ เหมือนจะว่ายน้ำเก่งขึ้น จะตีกอล์ฟเก่งขึ้น จะเล่นอะไรบางอย่างเนาะ จะยกตัวอย่างอะไรดีอะ จะเก่งขึ้น คุณต้องทำซ้ำ ทำซ้ำ เหมือนคุณขับรถอะ ขับใหม่ๆ ก็ก็กังๆ ใช่ไหม ขับบ่อยๆขึ้น คุณจะชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้น ต่อไปขับไปคุยโทรศัพท์ได้ตอบแชทไปด้วยด้วย มันจะหูตาไว มันจะชำนาญขึ้น แบบนั้นอะ เขาเรียกว่าชำนาญขึ้น เหมือนกันเลย คุณต้องฝึกทำ ฝึกปล่อยวางให้เก่ง แล้วคุณจะดึงดูดเก่ง คุณจะ manifest เก่ง นี่คือเคล็ดลับเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่ฝึก ถ้าคุณจะรอแต่แบบฝึกแต่อันเดียวอย่างเดียวไม่ได้นะ เล็กๆน้อยๆคุณต้องฝึกระหว่างวัน ทุกวันเลย คุณต้องฝึก คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดเก่ง manifest เก่ง เขาดึงดูดทุกวัน ใช้ทุกวัน ใช้ตลอดเวลา นี่คือความลับ คุณน่ามาบอกความลับคุณ แล้วความเชื่อคุณจะมา เฮ้ย ฉันทำได้ แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น ความเชื่อมันจะมา พลังมันจะมา พลังมันจะมา ความเชื่อทีนี้มันเหนือความเชื่อคือ ฉันรู้ สั่งเอาไป ฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉันได้แน่ ฉันรู้ว่าฉันได้แน่ มันจะไปขั้นนั้นน่ะ พลังงานจะอีกเลเวลหนึ่งอะ ใหม่ๆมันจะยังมีความ ไม่ค่อยมีความเชื่อบอก แต่ทำซ้ำทำซ้ำความเชื่อมันจะมาก็จะมา ทีนี้มันไม่ใช่ความเชื่อเหนือไปกว่าความเชื่อมันจะคือรู้ คือรู้ถ้ารู้ปุ๊บมันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยนะ สิ่งที่คุณอยากได้มันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อคุณต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อแค่เก้าสิบเก้าไม่ได้นะลังเลสงสัยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นมันจะทำลายล้าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทิ้งหมดเลย มันจะไม่ปรากฏผล นี่คือเคล็ดลับ แต่ถ้าเนื้อเชื่อคือกูรู้อะกูรู้ว่าได้แน่ เหมือนคุณรู้ว่าสิ้นเดือนนี้เงินเดือนฉันออกแน่นอน นั่นแหละ อันนี้คือรู้ เหมือนฉันรู้อะว่าพรุ่งนี้ พระอาทิตย์จะขึ้นทิศตะวันทางตะวันออก แบบเนี้ย ฉันรู้อะขั้นเนี้ยค่ะ ขั้นนี้คือมันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ฉันรู้ว่าสิ้นเดือนเนี้ยเงินเดือนออกแน่นอน เนี่ยขั้นเนี้ยแต่มันอาศัยการฝึกฝึกฝึกจน จนจิตมันเชื่อพลังจิตมันมี power มากนะทุกคนคุณต้องฝึกให้มันเก่งช่ำชองดึงดูดในสิ่งดีๆสิ่งที่คุณอยากได้อะ คุณต้องฝึกเขา เทรนเขา นี่คือเคล็ดลับ นะคะไม่งั้นอ่ะคุณจะแบบทำบ้างไม่ทำบ้าง เหมือนคนแบบ ทำบ้างไม่ทำบ้างกับคนฝึกทุกวันอะผลลัพธ์ต่างกันไหมต่างกันนะเหมือนซ้อมกีฬาคนนี้ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างนี่ซ้อมทุกวันอย่างเข้มข้นมีวินัยคนนี้จะได้ผลลัพธ์ดีกว่านะ มันกันเลยนะคะ สมาธิทำทุกวันเจริญสติอยู่เนืองๆดูแลอารมณ์ให้สูงเข้าไว้ ทานศีลภาวนาให้ครบทุกวัน ขาดไม่ได้นะสามอย่างเนี้ยมันสอนในคอร์สโปรแกรมจิตเศรษฐีเนาะ จิตเศรษฐีมันต้องเป็นจิตของผู้ให้ด้วยต้องมีการให้ ให้อะไรยิ่งให้ยิ่งได้ให้อะไรออกไปเท่ากับให้ตัวเองเสมอ เพราะสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับ เวลาคุณให้อะไรบางอย่างกับคนอะ สิ่งเหล่านั้นอะคือเป็นเป็นจำแรงอีกคนนึงอะเหมือนจำแรงตัวคุณอะอีกคนนึงมายืนอยู่ตรงหน้าคุณอะคุณให้คนนี้เหมือนให้ตัวเองอะมันจะเด้งกลับ เพราะเพราะ law of oneness เราคือหนึ่งเดียวกันเลยแยกมาเป็นภาคจิตวิญญาณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณให้คนอื่นก็เท่ากับให้ตัวเอง มันจะเด้งกลับ แม้กระทั่งถ้าคุณไปเบียดเบียนคนอื่นใช่ไหม ก็เท่ากับเบียดเบียนตัวเอง กรรมนั้นมันก็จะส่งผล เหมือนคนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์สมมติฆ่าสัตว์ใช่ไหมแล้วก็จะมีผลกับสุขภาพชอบป่วยชอบอะไรเพราะเบียดเบียนคนอื่นเท่ากับเบียดเบียนตัวเอง ให้ให้ลบก็ตัวเองก็ได้ลบให้บวกตัวเองก็ได้บวก Law of Oneness we are one เราคือหนึ่งเดียวเขาก็คือเราเราก็คือเขาอันนี้มันจะลึกซึ้งนิดนึง สอนไปแล้ว แต่เชื่อว่าทุกคนเก่งอ่ะฟังแล้วเข้าใจเก็ตอ่ะ เชื่อว่าทุกคนมีระดับสติปัญญา รับรู้ได้ เห็นไหม ให้อะไรออกไปเท่ากับให้ตัวเองเสมอ ให้ ทานศีลภาวนาเห็นไหมรักษาศีลรักษาใจให้เป็นปกติภาวนาทำทุกวันอยู่ในขึ้นสูงเวลาภาวนาขึ้นสูงใช่ไหมถ้าทำสมาธิค่ะเหมือนสอนในคอร์สพลังจิตมหาปัญญาเป็นชะตาชีวิตเนาะวางอัตตาตัวตนลงแล้วกลับไปเป็นพลังงานกลับไปเป็นวิญญาณวางทุกสิ่งวางสมมติโลกนี้มายานะสมมติ วางมันลงและไปสร้างสมมติใหม่สร้างจากโลกพลังงานก่อนที่ออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้สร้างจากพลังงานทุกอย่างถูกสร้างจากพลังงานก่อนเสมอก่อนที่ออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ธรรมชาติทำงานแบบนี้ เข้าสมาธิอัลฟาเปิดตาที่สามและอธิษฐานจิตถ้าภาษามาเรียกว่าอธิษฐานจิตเห็นภาพใส่ความรู้สึกลงไป ใช้ในการแก้ปัญหาได้ด้วย ในสมาธิใช้ในการแก้ปัญหาได้ด้วย ใช้ในการ manifest ได้ด้วยมาสอนในคอร์สพลังจิตมหาปัญญานะคะใครอยากลงลึกในคอร์สเนาะพลังจิตมหาปัญญาเป็นชะตาชีวิตจากปกติ เก้าพันเก้าร้อย อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เฉพาะไลน์นี้นะให้พิเศษ สี่ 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 สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทถ้าใครสนใจเนาะ เขาขึ้นอัลฟาเปิดตาที่สาม ใช้เทคนิคสามฉากในการแก้ปัญหาใช้เทคนิคสามฉากในการ manifest ใช้เทคนิคโน้มน้าวใจคนอื่นแบบไม่ต้องพูดเปลี่ยนใจคนอื่นให้น่ารักขึ้นนะ เทคนิคแก้วน้ำเทคนิคกระจกเห็นจิตเทคนิคชี้ชายหมายรับ ถ้าโปรแกรมจิตเศรษฐีเนี่ย มันเป็นเวิร์กช็อปที่ทำให้คุณเป็นพลังงานบวกพลังงานดีอยู่กับปัจจุบันด้วยเวลาคุณอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยพลังงานบวกพลังงานดีคุณจะเป็นแม่เหล็กเวลาคุณพลังงานบวกพลังงานดี พลังงานคุณจะแผ่ขยายออกไปความรู้สึกดีมันจะแผ่ขยายออกไปมันจะไปดึงดูดสิ่งดีแต่ถ้าคุณพลังงานไม่ดีใช่ไหมมันหดมันหมดพลัง แม่เหล็กของคุณหมดอะแบตคุณหมดอะ มันจะไปดึงดูดอะไรมันไม่มีพลังดึงดูด มันต้องทำเวิร์กช็อปเราเนี่ยโปรแกรมจิตเศรษฐีมีพลังแห่งการขอบคุณพลังรักพลังแห่งการให้มีเวิร์กช็อปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันนะคะคอร์สนี้จาก เก้าพัน จาก แปดพันเก้าร้อย อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทถ้าใครสนใจเฉพาะรายนี้ให้พิเศษ สามสามสาม สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสนใจกดลิงก์เพจคุณหน้าชีวิตในเพจได้ทุกคนจิตตาสำเร็จทัก inbox ได้เลยนะคะถ้าใครสนใจเนาะมันมีเทคนิคเจ๋งๆอยู่นั้นเยอะมาก นะคะแล้วก็เรียนย้อนหลังได้ตลอดชีพได้ตลอดชีพอะมันอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะทัก inbox เพจได้เลยครู tena ชีวิตเนรมิตได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึก นะคะและและ key สำคัญคือดูแลอารมณ์นะคะทิ้งท้ายไว้คือ อารมณ์คือทุกสิ่ง feeling is the secret อารมณ์ของคุณคือแรงสั่นสะเทือน จักรวาลขานรับความรู้สึก การกระทำยังไม่เท่าแรงสั่นสะเทือนเลย การกระทำยังไม่เท่าความรู้สึก บางคนทำงานหนักๆๆๆแต่ความรู้สึก frequency ต่ำได้ตาม frequency บางคนทำงานน้อยๆ แต่ frequency สูง เขาได้เยอะมาก แล้วเงินมหาศาลอยู่ใน frequency ที่สูง ไม่ได้อยู่ frequency ที่ต่ำ frequency ต่ำๆได้ไหมได้ค่ะแต่น้อย ถ้าคุณอยาก attract สิ่งดีๆ เงินเงินเยอะๆ ความมั่งคั่ง โอกาสดีๆ ไอเดียดีๆ ต้องอยู่ใน frequency ที่สูง ค่าความดีที่สูง เพราะจักรวาลขานรับความรู้สึก ความรู้สึกคือทุกสิ่ง feeling is the secret จงดูแลอารมณ์ให้ดีนะ ทรงอารมณ์ดีเข้าไว้ คิดดี พูดดี ทำดี รู้สึกดีนะคะ ทานศีลภาวนา ทำสมาธิทุกวันนะคะ เจริญสติดูแลอารมณ์ขาดไม่ได้นะคะ ฝึกฝึกเปลี่ยนความหมายทุกอย่างให้เป็นบวก ไม่ว่าเราเจออะไรตีความเป็นบวก เพื่อให้ frequency เราสูง ไม่เป็นเหยื่อสถานการณ์ เราตีความแบบไหนถัดไปมันจะเป็นไปตามที่เราตีความ การตีความของเราคือพลังดังพระเจ้า ตีความเป็นบวกหมดเลย ตีความทุกอย่างเข้าข้างฉันทุกอย่างดีหมดเลย ทุกอย่างออกมาดี ต่อให้ตรงหน้าตอนนี้มันยังไม่ดีใช่ไหมหรือเจออะไรเรื่องเรื่องแย่ๆ สิ่งนี้เนี่ยแหละจะมาผลักฉันไปสู่จุดที่ดีกว่า ให้ฉันเติบโตขึ้น ให้ฉันได้ชีวิตในฝันของฉัน ให้ฉันได้บรรลุเป้าหมายของฉัน เหตุการณ์นี้แหละ บอกดีหมดเลย จิตใต้สำนึก yes yes จิตใต้สำนึกเป็น say yes ค่ะ ไม่มี say no จักรวาลก็มีแต่ say yes ไม่มี say no ตามที่คุณสั่งการ ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรมวจีกรรม เขาเรียกว่ามีแต่ได้กับได้ จิตใต้สำนึกได้ yes จิตใต้สำนึกได้ เขาถึงบอกว่าคิดอย่างไรจะได้อย่างนั้นนะ พูดอย่างไรได้อย่างนั้นทำอย่างไรได้อย่างนั้น คิดดีได้ คิดไม่ดีได้ พูดดีได้ พูดไม่ดีได้ ถ้าคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี คิดดีก็ได้ดี แบบนั้นเลยครูครูน่าอธิบายละเอียดที่สุด ตั้งแต่ศึกษา law of vibration อ๋อ แต่ก่อนเคยรู้อะประโยคเนี้ย คิดอย่างไรได้อย่างนั้นนะ พูดอย่างไรได้อย่างนั้นนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ คิดดีพูดดีทำดีนะ แล้วสิ่งดีย้อนกลับเข้ามาหาเราเนี่ย ยังไม่ get เท่าตอนนี้เลยอ๋อ ตอนนั้นยังไม่ปัญญายังไม่เข้าไม่ถึง พอตอนนี้ get แล้ว law of vibration อธิบายชัดมาก เนี่ยค่ะ อยากส่งต่อให้พวกคุณให้เข้าใจแล้วไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ไปฝึกฝนเนาะ ฝากไว้ค่ะ ด้วยรักและส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ดูแลอารมณ์นะคะ คิดดีพูดดีทำดีรู้สึกดี คิดพูดแต่สิ่งที่ชอบค่ะ พูดไปเลยอะไรดีๆ